ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามทางช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าครับพี่น้องครับ ครับสำหรับเช้านี้คลิปนี้ก็มีงัวไทยแท้มาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงแล้วก็ มีไทยใหญ่ลูกผสมบามันไทยกลางมีหลากหลายสายพันธุ์ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก่อนสิไปชมงัวเลยครับพี่น้องครับผมขอนำเรียนกฎกติกาทั้งคอกกันว่างัวทั้งคอกนี่ บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมอยากได้ผมก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศครับถ้ามันไกลกันหนาเกียรติก็ย่อมมีค่ารถด้วยครับพี่น้องครับตั้งแต่แบกรับภาระสองร้อยกิโลนี่ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ บัดนี้ งัวเทียนยินอยู่นี่ตัวใดมองใดมีตำหนิ ผมก็สิบอกกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยนะครับพี่น้องครับตัวใดบ่ได้บอกบ่ได้กล่าว ก็แสดงว่าตัวนั้นจุดนั้นบ่มีตำหนิตัวใดว่ารุ่นทองก็สิบอกว่ารุ่นทองตัวใดประกันทองให้ก็สิประกันทองประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ครับอีกอย่างครับที่เน้นย้ำทุกคลิปครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันครับอย่าโทษความสาใจมั่นใจว่าซื้อได้ปรึกษาครอบครัวดีแล้ว โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับฝากเบอร์ไว้ก่อนครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับครับบริหารมาเมืองงัวครับพี่น้องครับ สำหรับชุดที่หนึ่งนี่ผมขายยกได้ครับพี่น้องครับงัวไทยสามโคมครับเป็นแม่ลูกเมียสองโคมแม่ลูกผู้หนึ่งโคม แม่ทับแล้วทุกโคมรุ่นทองเอาครับพี่น้องครับ ซื้อหกท่านอาจสิได้เก้าหัวใจก็ได้ครับพี่น้องครับ บริหารเมืองงัวเป็นงัวจังไหนครับพี่น้องครับประกอบด้วยแม่ลูกผู้นี่ครับบ่ต้องถามหาความสูงนะครับพี่น้องครับผู้ใดมาความสูงก็ไปซื้ออ่าไทยไงลูกกระทบประมาณนั้นครับอันนี้งัวไทยแท้ครับ นี่ครับแม่ลูกผู้ลูกชายอายุ อ่าสี่เดือนทุกทุกโคมครับพี่น้องครับ นี่ครับส่วนทรงองเอวอันนี้ลูกผู้โคมหนึ่งผ่านไป อันนี้โคมที่สองกับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกอันนี้ลูกตัวที่สองครับลูกผู้ นี่แม่ลูกเมีย นี่ครับไทยแท้ผู้ใดหาไทยแท้เลี้ยงลองพิจารณามึง อันนี้แม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับ สำหรับราคาขาย งวดต่อนะครับพี่น้องครับงัวหกตัวไปสามหมื่นหนึ่งพันบาทครับพี่น้องครับถ้าคิดว่าแพงก็ผ่านก่อนไปหนาก่อนครับ ถ้าซื้อได้ คิดฮอดว่าอยากได้โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับนี่ครับงัวหกตัว ในตัวเมียหาตัวผู้หนึ่งครับพี่น้องครับ หรืออยากได้พ่อพันธุ์ชาโลเล่ไปคุ้มฝูงนั่นก็ได้ครับพ่อพันธุ์ชาโลเล่ที่ผมลงคลิปไปกับหมื่นเก้าพันครับ นี่ครับ อยากได้งัวไทยเหรออยากได้เล่ไปคุ้มฝูงเข้ากับจัดให้ได้นะครับพี่น้องครับอ่าชุดนี้ผ่านไปครับ งัวหกตัวแค่สามหมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้องครับ รอจ่ายเงินอยู่บ้านอยู่ซองได้เลยครับพี่น้องครับ เนี่ยเปอร์เซ็นต์ทองสูงทุกเมียครับ นี่มีเมียคุ้นๆออกนี่ครับเปอร์เซ็นต์ทองสูง มึงเลยครับพี่น้องครับ บักเล่ผมเหลือเสื่องเอาครับ นี่ชัดๆอ้าว ผ่านไปครับพี่น้องครับ บัดนี้เมืองชุดที่สองครับเป็นแม่ลูกผูงัวลูกแรกครับ อันนี้เป็นไทยไงบามันเหรอครับพี่น้องครับลูกไส้รอๆเป็นพอคุ้มฝูงคุ้มคอกได้ครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกด้วยครับพี่น้องครับ กสิว่ามองขายเขาครับบ่หลายใหญ่ห้างครับบ่แพงไปก็มีประโยชน์ยังครับนี่ครับ หน้าตาแม่ครับ ส่วนสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเนี้ยครับพี่น้อง แม่ใหญ่ๆน้ำเรื่องดี ลูกไส้อยู่สองเดือนน้ำนมแม่ดีเลยครับ นะครับตัวลูกไส้เป็นครับสำหรับมองขายเอาไป สองหมื่นสามพันบาทครับพวกนี้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดหางัวใหญ่เลี้ยงเด้อครับสองหมื่นสามพันบาท นี่ลูกไส้รอๆครับ ตะนองตั้งๆ นี่หน้าตาแม่เพิ่นครับ นี่ลูกสองเดือนกับตัวใหญ่น้ำนมแม่ดีเลยครับพี่น้องครับ อ่าชุดที่สองผ่านไปครับสั้นๆแต่ว่าได้ใจความครับ บัดนี้ มาเมืองชุดที่สามเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกตัวที่สองแม่ทับพอคุ้มหอกผ่านรอบได้สองเดือนนะครับแต่ว่าบ่ได้ประกันทองให้ครับบรุ่นทองเอาขายในราคาแม่ลูกครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น ส่วนสูงแม่ก็ เมียนยี่ห้าบวกไปหาเมียนสามสิบครับพี่น้องครับกับเป็นไทยกลางขึ้นมาครับ มีน้ำมีเบือครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ตัวลูกสาวเราครับพี่น้องครับ ลูกสาวอยู่สี่ห้าเดือน สำหรับมองขายครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ นี่ครับชุดที่สามหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ นี่ตัวลูกสาวครับ มาเนี่ยมึงชุดสุดท้ายครับพี่น้องครับเป็นพอพันธุ์นำเสนอไปคุ้มงัวไทยครับ ผู้ใดอยากได้พอเล่ไปพางัวไทย นี่ครับ เราคุ้มงัวไทยฝูงนั่นแหละครับพี่น้องครับฝูงชุดแรกครับ ผมซื้อมาเรื่อยๆครับงัวคอกนี้ครับ นี่เป็นพองัวเลยเหรอครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ ขายเบียร์เนี่ยขายใจครับว่าขายเบียร์เนี่ยนะครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทบ่ผิดหวังแน่นอนครับ ประกันเซิงครับพี่น้องครับ งูขอรอเฉลี่ย ชุดที่หนึ่งมีแตลูกแล้วเหรอครับ นี่ครับพี่น้องครับ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับสี่ยกสี่แยกได้เหมือนครับพี่น้องครับ ถ้าอยากได้ยี่หลี ฟังให้เข้าใจ เมืองให้มักพิจารณาเมืองดีๆแล้วก็โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ถ้าผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองนะครับพี่น้องครับสำหรับช่วงนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ